ช่วงนี้เป็นการแข่งขันระหว่างกลุ่มพ่อบ้านโค้งสำราญและกลุ่มแม่บ้านโค้งสำราญนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับลีลาแม่บ้านโค้งสำราญเยอะกว่านะครับเยอะจริงๆด้วยนะครับ ไม่ต้องเล่นฟุตบอลแล้ววันนี้นะครับไม่ต้องเล่นวอลเลย์แล้ว สุดยอดไหมครับนั่นนั่นนั่น โอ้ย อ่าน <laughs> เห็นไหมครับคือลีลาเยอะมากเลยครับ ลีลาดีจริงๆ <laughs> ออกครับ ลีลาเยอะเกินไปออกครับ ลูกนี้ พ่อบ้านนี่นั่งรอเลยนะครับนั่งรอเลยกลุ่มพ่อบ้านบ้านโค้งสำราญนะครับ <laughs> คือโดนกดดันมากๆครับ โลกนี้ไม่เหมือน กลุ่มพ่อบ้านโค้งสำราญก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับมีลีลาดีเหมือนกันครับ ไม่ได้ปล่อยง่ายๆ เอาท่าเด็ดหน่อยครับท่าเด็ดหน่อยท่าเด็ดหน่อย อ๋อ ลงไปไหนอ๋อพ่อบ้านโค้งสำราญได้ครับเมื่อกี้ออกนะครับ ถือว่าได้นะครับ ขอลีลาเด็ดๆนะครับยั่วยวนหน่อยยั่วยวนหน่อย เศร้าสองแรงสองจังไหนเศร้าสองแรงสอง นี่แหละครับพ่อบ้านโค้งสำราญนะครับมีทีเด็ดในตัว เห็นไหมครับ พ่อบ้านฝากมาบอกว่าอย่าลีลาเยอะ <laughs> เห็นไหมครับ มาแล้วกว่าจะมาแต่ละลูกได้นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ดูแล้ว ลีลาไม่ธรรมดาครับสำหรับพ่อบ้าน <laughs>